ครับสวัสดีครับนี่มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ
ได้ครับหลวงตา
ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ออกมาจาก
ใครนะครับ ตัวอยู่ข้างหลังนี่ครับ
ข้างในบ้านแล้วนะครับ
หลวงตาจะเอาอะไรครับ น้ำร้อน
น้ำผึ้งฮะ
น้ำทอดน้ำผึ้ง
น้ำเย็นมีอยู่ครับ
นั่นน้ำเย็น
น้ำเย็นข้างหลัง
ขวดข้างหลังขวดเล็กข้างหลังอะครับ
เอาน้ำเย็นกันน้ำผึ้ง
คนเล็ก
มีนี่
น้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
มีนั่นนะ
น้ำเย็น
ขอน้ำ น้ำอยู่ไหน
ครึ่งหนึ่ง
ขอน้ำยันฮีหน่อยเนาะ
น้ำผึ้ง
น้ำ
เทออกใช่ไหม
มานี่เดี๋ยวผม
แร่น้ำเกลือแร่อยู่ไหน
แต่น้ำเย็น
ในรถ
ในรถใคร
นั่นน่ะรถรีโว่
นั่งลงครับให้
วิ่งไปรีโว่กัน
อากาศไทยที่
เอาในรีโว่มาก่อน
อยากห้ามหัก
ไป
เร็ว
ในรถคันรีโว่
น้ำยันฮี
อันนั้นบอกสำนีเนาะเทออกครึ่งนึงได้
ครึ่งนึง
คือดังแห้งเลย
นะครับ
สำนีเนาะ
ยาฉันยา
ยาอยู่ไหนยาตายไหน
ได้น้ำผึ้งหอดสำนีเนาะครับผม
ยาล่ะ
ยาไหน ฉันแล้วครับ
แล้วฉันแล้วฉันแล้วนะยาฉันแล้วนะ
ฉันตอนขึ้นเนินไง
ยาฉันแล้ว อีก12 กิโลจะเจอที่พัก12 กิโล ไหวไหมไหวไหม
มันมี9 โล92 กิโลครับ
วัด เป็นวัดเทพอรุณ
วัดเทพอรุณครับ
เป็นเจ้าคณะหรือเป็นอะไร
เดี๋ยวต้อง
ไม่
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเป็นวัดใหญ่ไหม
มันมี9 กิโล92 กิโลครับ
จะเอาขนาดไหน
เอา9 กิโลหรือ12
52
วัดป่าวัด
ตอนนี้เที่ยง
เที่ยง20
พี่ครับ มันจะมีอยู่วัดป่าหนองหลวงครับหนองหลวงก่อน
นั่นแหละ
กิโลพอ
วัดป่าหนองหลวง
อันนั้น9 กิโล
ดีกว่า
เดี๋ยวเขาดูหลวงตาก่อนว่าจะ
หลวงดีกว่าเพราะว่ามันอากาศมันเย็นกว่าครับ อากาศมันเย็นกว่าอากาศมันถ่ายเทกว่าครับ ถ้าเป็นวัดป่าหนองหลวงจะถ่ายเทหน่อย
9.8
9.8 กิโล10 กิโล
10 กิโลตีไป10 กิโลครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง เดิน2 ชั่วโมงครึ่ง
ว่ามันมีบ้านญาติโยมอยู่ญาติมันทะเลาะในช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงครับ
ไม่ถ้า
ห่างบัวเชษประมาณ10 กว่ากิโลครับ ครับผม ยังไม่ถึงแยกบ้านจานครับ
ถึงที่ละสังขารประมาณพรุ่งนี้ 11 โมงประมาณโดยประมาณ 11 โมงพรุ่งนี้ถึง
ที่ละสังขาร
แล้วก็พักที่นู่นเลยไหม
ที่อยู่บนดุลน่ะ
เดี๋ยวต่อหมายเลข2 ได้ครับ
2
สบายแล้ว
เดี๋ยวให้หลวงตาฉันนะ
ลึกเลย เดี๋ยวให้น้องๆ
นกขึ้นรถ
เดี๋ยวไป ข้ามไปหน่อย
ไปบ้านไม่ได้ เป็นน้ำมนต์ไม่เป็นไรเก็บไว้บ้านก็ได้ไม่ต้อง
เอาไปศูนย์ไทย
เก็บไว้บ้าน
เอาไว้บ้าน
ไอ้นี้ นั่นกล้องนั่น นั่นกล้องไฟนั่นน้ำค้ำนั่น นั่นกล้องนี่เปลี่ยนให้ไก่ ถ่ายวิดีโอ
แม่ชีเขาแม่ชีห้องน้ำ แม่ชีไม่เข้าห้องน้ำหมดไปไหนแล้ว
แม่ชี
แม่ชี
เข้าด้านหลังครับ ครับ
น้ำเย็น น้ำเป็นเกลือแร่ครับ
เปิด
นี่ก็ไม่โจเลือดให้นะ ดูด้วยนะข้างหลัง
เอาวางไปครับ เดี๋ยวยืดทำอย่างนี้ก็ได้หน้าถอยเดี๋ยวหน้าถอยให้มันถวาย ก็ต้องยกลงอันนี้
ว่าจะตามตา
ตาเดินไปหลวงตาเดินเร็วมาก
เรียกว่าหลวงตาเดิน
เดี๋ยวหลวงตานิมนต์เคาะหน้ารถให้ ทำไมครับ
เมื่อคืนนี่เป็นเจ้าของบ้านฝันว่าหลวงตาที่เขาว่าบ้านเพิ่นเขายางไว้บนรถครับ
นี่ครับ ขอ
ตาครับ
เดี๋ยวเดินไปที่รถก็ได้
ตาครับนี่น้ำเพิ่นติด นายกขึ้น อันนี้เอาเก็บไว้ในบ้านเลย
ครับตอนนี้ หลวงตาท่านก็จะเดิน ออก
นะครับ
ดวงต่อนะครับเนี่ย
นี่เดินทางนี้
นี่นะครับ เจ้าของบ้าน แกฝันว่าหลวงตาเดินมา ข้างๆรถนะครับนี่นะครับทะเบียนรถนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ เดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อครับ
เปิดกล้องไม่ทัน ไม่ทัน
ผสมน้ำ
ไม่ต้องก้มเยอะนะลูก พนมมือขึ้นก้มเยอะนะครับไม่ต้องก้มนะครับผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะ ผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับ หลวงตารับแล้วรับถวายแล้ววางไว้เลยครับผม ผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตา ผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับ ผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับ
ครับ โอ้ย มีแรงนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ได้กินน้ำ จากพี่เอี่ยวนะครับที่ หลวงพ่อหลวงปู่นะครับขอโทษนะครับหลวงปู่ท่านฉันนะครับ หลวงปู่ท่านฉันเสร็จนะครับเหลือนะครับ หลวงปู่ท่านเอาให้นะครับเอาให้พี่เอี่ยวนะครับก็เลยพี่เอี่ยวก็เลยมา ได้แบ่งให้ กินนะครับ
เข้าไปข้างในนี้จะเป็นหมู่บ้านทับทิมสยาม
ครับ ตอนนี้ก็จะเดินมุ่งหน้าเข้าไปที่หมู่บ้าน ครับกำลังเดินเข้าหมู่บ้านกระแลงเวกนะครับ ครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ ครับจุดนี้ก็จะเป็น จุด ใกล้จะถึงแล้วนะครับที่หลวงตาท่านจะได้พักของวันนี้นะครับแต่ก็ยังบอก พี่น้องของเราไม่ถูกนะครับว่า เป็นวัดอะไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อรับชม คลิปหน้านะครับกับตั้ม ดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับ